สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ อยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า drivingempire นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว เป็น McLaren F1 นะครับ ซึ่ง คันนี้เนี่ยได้จาก อีเวนต์ Easter Egg นะครับ ซึ่งก็มันก็ ผ่านมานานแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งจะมารีวิวนะฮะก็ คันนี้นะครับก็เดี๋ยว เราไปดู stat กันก่อนนะครับ ว่าคันนี้ stat เป็นยังไงนะครับผม ไปเรามาอยู่ในโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือรถที่เราจะมารีวิวในวันนี้ครับเป็น McLaren F1 นะครับ ซึ่ง มันก็ จะคล้ายๆกับเจ้าคันนี้นะครับ อันนี้เป็น McLaren F1 LM นะครับก็ ที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือจะน่าเป็นพวกแบบ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ รูปร่างนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมก็ คันนี้เนี่ยนะครับก็ค่า stat เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ความเร็วสูงสุดเนี่ย top speed เนี่ยอยู่ที่ 387 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 0 ถึง 100เนี่ยอยู่ที่ 3.5 วินะครับ แล้วก็ ค่า handling การจัดการการเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่ 57% นะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ เปิดเนี่ยก็ เปิด แบบเหมือน McLaren F1 LM ทุกอย่างเลยนะครับ ผม ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าที่แตกต่างก็จะมีภายในนะครับผมอันนี้มันก็จะดูแบบเรียบๆกว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่างที่สปอยเลอร์ อะไรพวกเนี้ยนะครับผม โอเคงั้น ประมาณนี้นะเรามาดูคันจริงเลยดีกว่าครับผมไปครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคันจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้แต่งอะไรนะคือแบบได้มาจากอาทิตย์ละนะครับ คือแบบได้มาตั้งแต่แบบ ไอกิจกรรม Easter Egg อะแล้วก็ไม่ได้แต่งไม่ได้ขับอะไรเลยนะครับ ก็ เรามาแต่งกันเลยดีกว่านะเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีกว่า เรามาลองขับกันดูก่อน เสียงก็จะคล้ายๆกับตัว LM เลยนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เสียงก็จะแบบคล้ายๆตัว LM เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา แต่งกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะก็เครื่องยนต์นะครับผม เป็นเครื่องยนต์แดกนะครับก็ 300,000 นะครับ แล้วก็ twin turbo นะครับเทอร์โบนะครับเป็น twin turbo นะฮะ แล้วก็เบรกนะครับผมอยู่ที่เป็นเบรกแข่งนะ ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ไม่ใช่ ยางนะครับเป็นยางจับยึด แล้วก็ระบบขับเคลื่อนก็เป็นขับ4นะครับ แล้วก็พรีเมียมเบรก บูทนะครับก็เป็นพรีเมียมบูท ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องโช้คเนี่ย ผมจะไม่ปรับนะผมเอาแบบเดิมๆนี่แหละ แล้วก็ภายนอก สีเหรอสี ผมจะเป็นสีเทาๆแล้วกัน ประมาณนี้แล้วก็ ล้อก็ คิดว่าจะเอาเป็นล้อเดิมไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ ภายในก็น่าจะนั่นแหละไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมเอาประมาณนี้นะฮะ มัธยม อ๋อโอเคงั้นผมไม่เอาดีกว่า โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ เรา มาลองขับกันเลยดีกว่านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ตอนที่ผมรู้สึกได้นะรู้สึกว่าแบบ top speed ค่า handling แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยจะน้อยกว่าตัว LM นะครับผม ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าราคามันต่างกันเกือบ10 ล้านนะฮะ โอเคงั้น เรามาแข่งกันเลยดีกว่าครับนะครับว่าไอ้ด่าน drag เนี่ยคันนี้มันจะวิ่งไปที่กี่วินะ มา โอเคครับซึ่งก็ไม่มีคนแข่งกับเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้อง มาแข่งจับเวลา จริงๆนะคันนี้ช่องอื่นเขาทำการรีวิวไปหมดแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้เพิ่งจะมารีวิว นะฮะโอเคมาดูกันว่าคันนี้จะวิ่งกี่วินะ ก็จะประมาณนี้ครับประมาณ 7.711 วินะครับผมก็ ค่อนข้างจะช้าเลยนะครับผม แต่มันก็โอเคมันก็ไม่ได้ช้ามากอ่ะมันก็แบบอยู่ในเกณฑ์กลางๆอ่ะนะฮะ แล้วก็ผมให้ลืมดูภายในนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะดูแบบเรียบๆหรูๆกว่าตัว LM นะ ฮะ โอเคงั้นผมเราไปไฮเวย์กันดีกว่าไฮเวย์คันนี้จะวิ่งกี่วินะครับมาดูกัน ก็แน่นอนนะครับ ไม่มีคนแข่งกับเราเหมือนเดิม แล้วก็เอาแบบแข่งกับจับเวลาเอานะครับ โอเค เฮ้ย เหมือนจะมีคุณผู้ชม ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา ลงแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูได้นะครับ โอ้โห กดเปลี่ยนไม่ทันนะฮะ แล้วคือเขาก็แบบเพิ่งมาด้วยไง โอเค ไม่เป็นไร โอเค ตั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปใหม่นะฮะ ไฮเวย์ โอเค อ้าว เอ้ย มาแล้ว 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 มา มาปะ อ้าว ไม่มาเหรอ โอ้โห แล้วอุตส่าห์ วาร์ปกลับมา นึกว่าจะมาแข่ง โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็จะมาทำเหมือนเดิม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เขาแบบ เมื่อกี้เห็นเขาขับมาก็นึกว่าเขาจะมาแข่งกับเรานะ ไม่ใช่ แหม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาแข่งเขาต่อ คราวนี้มาดูกันว่าจะวิ่งกี่วินะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ 31 วินะ ก็ถือว่า มันก็ไม่ไวมากอ่ะ มันก็จะช้าด้วยแหละนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าคันนี้นะครับผม ส่วนไอสนาม circuit แล้วก็ข้ามประเทศแล้วก็ไอเนี่ยไอกระโดดข้ามสะพานเนี่ยผมขอไม่แข่งนะ เพราะว่า handling มันค่อนข้างจะน้อยอ่ะนะครับ นะฮะ ถ้าเทียบกับตัวแบบ LM หรือตัวแบบ ที่แบบเป็นตัวแข่งอ่ะผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ก็นั่นแหละ ค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ตั้งแต่แล้วมันเป็นรถจากกิจกรรม Easter Egg นะครับ ซึ่งก็นานแล้วล่ะนะครับ ประมาณอาทิตย์นึงได้แล้วนะครับผมก็ เป็นรถน่าจะเป็นรถ limited นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ